3 2 สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันใน EP ที่ 2 นะครับ กับเรื่องราวของประสบการณ์ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนที่ ติดตามในคลิปแรกนะฮะแล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาอยู่ จริงๆเรื่องราวของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยยังมีหลายๆเรื่องราวที่จะนำมาเล่าในคลิปต่อๆไปนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน ใช้รถใช้ถนนการจราจร การทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะเดี๋ยวผมจะพยายาม ทำคลิปเป็นตอนๆไปนะครับ ต่อจากตอนที่แล้วก็คือเรื่องของ มาอยู่ญี่ปุ่นได้ยังไง คลิปนี้ EP นี้ก็จะเป็นเรื่องของ การเริ่มต้นออกไปใช้ชีวิตอย่างจริงจังหลังจากที่ผม เรียนภาษา3 เดือนนะฮะ3 เดือนก็คือ1คอร์ส1คอร์สเรียนนะฮะเบื้องคอร์สแรกเขาเรียกว่า N1 N1 จริงๆเนี่ยผมยังเรียนไม่จบ N1 หรอก ได้ครึ่งเล่มนะฮะ หนังสือเล่ม M1 เนี่ยได้ประมาณ3/4ไม่ใช่ครึ่งเล่มเกือบจบแล้ว คือถ้าเรียนอีกคอร์สหนึ่งก็จะจบพอดีนะฮะก็จะมีการสอบระดับ N2 ต่อไปแต่ผมเรียนแค่ คอร์สเดียวผมก็เลยออกไปทำงานด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะครับ ทีนี้ คือผมเล่าย้อนความไปว่าผมตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าอยากจะเปิดร้านอาหารไทยถ้ามีโอกาสเป็นไปได้อยากจะทำร้านอาหารไทยในญี่ปุ่นนะครับโดยเป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้วแล้วก็ ผม ได้เห็นการทำอาหารตั้งแต่ผมจำความได้เพราะว่าแม่ผมเป็นแม่ครัวทำกับข้าวขายเลี้ยงลูกแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะฮะเลี้ยงลูก3คนด้วยการประกอบอาชีพแม่ค้า ผมก็ได้ช่วยแม่แล้วก็ได้ฟูมฟักรักจำในการทำอาหารมันก็เลยติดตัวผมมานะครับ ทีนี้ เราถามว่า ถ้าเราจะทำร้านอาหารหรืออยากถ้าเรามีทุนในการทำร้านอาหารที่ญี่ปุ่น เราควรเริ่มต้นยังไงผมก็เลยมองว่า ต่อให้ผมมีทุนเยอะๆเนี่ยถ้าผมทำเนี่ยมันโอกาสเจ๊งมันก็จะมีเพราะเราไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ผมก็เลยตัดสินใจ หาข้อมูล ในจังหวัดที่ผมอยู่เนี่ยโตยาม่าเนี่ยมันไม่มีร้านอาหารไทย ตอนที่ผมมาใหม่ๆมันไม่มี ผมก็เลย ไปเที่ยวคานาซาวะแล้วก็ไปเจอร้านอาหารไทยที่คานาซาวะก็เลยไปกินข้าวที่ร้านอาหารไทย ก็เลยมีโอกาสได้คุยกับพี่ๆที่เขาทำงานอยู่คือพี่ที่ทำงานที่นั่นเป็นพ่อครัวแล้วก็เป็นพนักงานต้อนรับก็จะมี เป็นคนไทยที่มาจากเมืองไทยที่บริษัทเขา ทำวีซ่าจ้างงานมานะครับ ผมก็เลยสอบถามเขาว่า ผมอยากจะมาทำงานด้วย เขาก็เลยรับปากว่าเดี๋ยวพี่เขาชื่อพี่พจน์นะพี่พจน์ก็รับปากว่าเดี๋ยวจะถามซาโจ้ให้นะฮะ ผมก็ฝากหน่อยแล้วกันแล้วผมก็ วันรุ่งขึ้นผมก็กลับมาปกติไม่มีอะไรก็ติดต่อกันทางไลน์ทาง อะไรอยู่นะแล้วสุดท้ายประมาณ1อาทิตย์พี่เขาก็ติดต่อมาบอกว่า ซาโจ้เรียกมาคุยนะครับผมก็เลยกลับไปคานาซาวะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปคุย ซึ่งตอนนั้นมันเป็นช่วงจะเข้าหน้าร้อนของญี่ปุ่นพอดีซึ่ง บริษัท แอปเพย์ชื่อบริษัทแอปเพย์นะฮะ เป็นมีธุรกิจหลายอย่างนะฮะ มีร้านอาหารมีบาร์มีอับมี เรียกว่ามี ทั้งมืดทั้งสว่างอ่ะมีครบเขา ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยบริษัทเขาจะทำ เขาเรียกว่าทำ บาร์บีคิวริมหาดซึ่งเขาประมูลได้นะฮะหาด ที่คานาซาวะ เขาก็เลยต้องการคนพอดีเขาก็เลยให้ผมไปช่วย ผมก็เลยตัดสินใจไปอยู่นะโดยที่ไม่ได้คุยเรื่องเงินเดือนเลย เพราะตอนนั้นเราแค่อยากทำงาน ก็ไปอยู่เขาก็เทสผมให้ผมทำกับข้าวให้กิน ซึ่งซาโจ้เขาเป็นคนที่รู้จักเมืองไทย มีเมียคนไทยหลายคนนะพูดง่ายๆรู้จักเมืองไทยพอสมควรแล้วก็ พูดไทยได้ รู้จักอาหารไทยเป็นอย่างดี เขาก็ให้ผมทำเขาก็ติโน่นตินี่ติจน เราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่เหรอวะเราก็เรียนรู้จากเราก็ไม่ได้พูดอะไรเราก็เรียนรู้จาก พี่ที่อยู่ ที่เป็นกุ๊กอยู่ที่นั่นก่อนแล้ว พี่รสชาติต้องยังไงมันถึงจะโดนปากคนญี่ปุ่นอะไรเงี้ย สุดท้ายผมก็ไม่ได้ทำในครัวผมก็มาเป็นพนักงาน เก็บ หาด นะเพราะว่า เขาจะเปิดไปให้บาร์บีคิวให้ลูกค้าคนญี่ปุ่นมาเที่ยวบาร์บีคิวเสร็จแล้วเราก็จะตอนเช้าเราก็จะเก็บของ เคลียร์หาดเคลียร์ ซุ้มบาร์บีคิว นะตอนเย็นก็รับลูกค้าเสิร์ฟอะไรเงี้ยปกติไป ผมอยู่ได้ประมาณเดือนกว่า ยังไม่ถึงช่วง ที่จะจัดกิจกรรมใหญ่เลยผมก็ลาออกก่อนเพราะว่า ตรงนั้นมันเป็น พื้นที่ของยากุซ่า ซึ่งบริษัทนี้เป็นบริษัทของพูดง่ายๆเป็นบริษัทมาเฟียบริษัทยากุซ่าแอปเพย์ผมก็เลย ได้เห็นหลายๆอย่างทั้ง เรื่องราวที่มันเป็นสิ่งเสพติดในญี่ปุ่นที่เรา กลัวนะฮะเราไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวแล้วก็พวก นักเลงหัวไม้ที่เป็นพนักงานคนญี่ปุ่นที่นั่นเขาก็จะมี ความเกรี้ยวกราดในระดับหนึ่ง นะผมก็เลยตัดสินใจ ไม่อยู่ต่อแล้วก็ พอดีผมได้รู้จักกับ คนญี่ปุ่นคนหนึ่งนะฮะ ซึ่งตอนหลังผมก็ได้ไปทำงานของเขาเขากำลังจะเปิดร้านอาหารไทยพอดีเขาก็มาคุยกับผมว่า ถ้าอย่างนั้นไปอยู่กับเขาไหม ตอนนี้ร้านกำลังตกแต่งอยู่น่าจะอีกประมาณเดือน2เดือนได้เปิดผมก็เลยตัดสินใจว่าไปอยู่กับเขานะฮะ ทีนี้สิ่งที่ผมโชคดีที่สุดก็คือ ร้านเขาเนี่ย เขาเปิดร้านใหม่ เขาก็ไม่รู้อะไรเลย ในครัวเขาก็ให้ผมเซตของในครัวแล้วก็สั่งของนะฮะมันก็เลยได้เรียนรู้กับเรา ผมก็เลย ได้เริ่มต้นตั้งแต่การ เซตของในครัวในอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ทำงานเปิดร้านเปิดอยู่ในเมืองในใจกลางเมืองเลยนะฮะ ก็มีร้านอาหารไทยอยู่แถวนั้นอยู่ 2-3 ร้านนะฮะเป็นคู่แข่งกันเราเปิดใหม่แล้วก็ เปิดขายกลางคืนนะฮะ ขายตอน 5 โมงเย็นจนถึง ตี 1 ตี 2อะไรประมาณนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับ ช่วงแรกๆก็ดีมีลูกค้ามาใช้บริการเยอะอาหารไทยก็ ผม <coughs> บอกได้เลยว่าคนญี่ปุ่นรู้จักอาหารไทยไม่กี่อย่างหรอกฮะ ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ย ถ้าจะทำร้านอาหารไทยผมแนะนำเลยว่าอย่าทำเมนูเยอะนะคนญี่ปุ่นเขาไม่รู้จักเขาก็จะกินอยู่เดิมๆฮะ ข้าวกะเพรา ผัดไทยแกงเขียวหวานต้มยำกุ้ง อะไรอีกอะ ต้มข่าไก่ ต้มข่าไก่ก็พอมีคนรู้จักบ้างนะครับ นอกนั้นก็พื้นๆไม่มีอะไรส้มตำอย่างเงี้ยส้มตำส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆคนไทยที่มากินมากกว่าคนญี่ปุ่นก็จะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะครับ ปอเปี๊ยะสดอย่างเงี้ย ยำวุ้นเส้นนะยังพอได้นะครับ ก็ประมาณนี้ แต่ว่า สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากตรงนั้นก็คือเรื่องของรสชาติของอาหาร ผมบอกได้เลยว่า ผัดกะเพรา ญี่ปุ่น ที่ผมสัมผัสเองนะผมไม่รู้ว่าร้านอื่นเป็นหรือเปล่าที่อื่นเป็นหรือเปล่าแต่ผม บอกได้เลยว่าผัดกะเพราที่ผมทำเนี่ยรสชาติจะ โอเคเราใช้วัตถุดิบที่เป็นของไทยทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นซอสน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวน้ำมันหอยหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยเป็นของไทย แต่ รสชาติมันจะ ไม่จัดเหมือนบ้านเรานะออกหวานนิดๆนะ แล้วผมก็จะทำเป็นสามแบบก็คือรสชาติไม่เผ็ดเลยไม่เผ็ดเลยก็คือไม่ใส่พริก แล้วก็เผ็ดน้อยใส่พริกนิดหน่อยแล้วก็เผ็ดปกติ เผ็ดปกติก็คือเผ็ดเหมือนเรากินนะฮะเหมือนคนไทยกิน แต่ก็ไม่เผ็ดมากไม่เผ็ดมากเท่าคนไทยหรอก เนี่ยผมก็จะทำไว้3 step อย่างนี้ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะกินเผ็ดน้อยกับไม่เผ็ดนะฮะ ซึ่ง ต้องบอกก่อนว่าคนญี่ปุ่นที่ไม่รู้จักเมืองไทยไม่เคยไปเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเขาจะมองอาหารไทยว่า มันเผ็ดทุกอย่างมันต้องเผ็ด อาหารไทยต้องเผ็ด ตอนทุกวันนี้ผมเปิดร้านอาหารบางลูกค้าใหม่ๆที่มาเนี่ยผมก็จะอธิบายลูกค้าฟังว่าจริงๆแล้วอาหารไทยทำเผ็ดก็ได้ทำไม่เผ็ดก็ได้มีทั้งเผ็ดและไม่เผ็ด อยู่ที่เราจะทำนะครับ แต่อาหารบางอย่างมันก็จะมีรสชาติเผ็ดหน่อยอย่างแกงเขียวหวานเนี่ยมันเผ็ดด้วย เครื่องแกงอยู่แล้วมันก็จะมี รสชาติเผ็ดนิดนึงถ้าเราใส่เยอะมันก็จะเผ็ดมากผมก็อธิบายเขาฟังเขาก็เข้าใจนะครับ เขาก็บางคนก็บอกอ๋อจริงเหรอนึกว่ารสอาหารไทยเผ็ดหมดเลยเขาก็จะพูดอย่างนี้นะครับ นี้ย้อนกลับไปผมก็ทำได้อยู่ประมาณปีหนึ่ง ผมก็ไม่ได้มีสัญญาอะไรกับเขาสัญญาผูกมัดอะไรแค่เป็นสัญญาใจว่าเฮ้ยผมจะอยู่ช่วยคุณ นะครับในระหว่างที่ทำอยู่ก็มีปัญหาหลายอย่างด้วยตัวของ ซาโจเองเนี่ย เขาก็เป็นคนเป็นนักเที่ยวเขาไปเที่ยวเมืองไทยสมัยก่อนคือปกติเขาเที่ยวเมืองไทยปีละ 2-3 ครั้งอยู่แล้วเขาชอบเมืองไทยนะ ก็เลย เขาก็จะคิดว่าอาหารไทยจะต้องทำเหมือนที่เมืองไทยอย่างง้นอย่างนี้แต่ผมไม่ใช่เชฟ 100% ผมก็จะบอกเขาว่าเฮ้ยบางอย่างผมทำไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆไม่ใช่ทะเลาะมีปัญหาเหมือนกับว่า คุยกันไม่ลงตัวอะไรอย่างนี้นะฮะ ผมก็เลยแกะสลักอย่างเงี้ยให้ผมแกะสลักผมบอกว่าเอ้ยแกะสลักมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันคุณต้องเรียนนะ มันต้องมีศิลปะผมไม่ได้ผมทำไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็ไปซื้อแครอทมาเป็นแบบเป็นลังๆเลยแล้วก็ให้ผมแกะสลัก ให้ผมหัดแกะโดยการดูจาก YouTube ผมก็ทำได้แค่ใบไม้อะไรเงี้ยมันก็ทำได้แค่นั้นจริงๆนะฮะเราไม่สามารถใครจะไปแกะสลักสวยๆได้มันไม่ใช่อะไม่ใช่ใครจะทำได้ง่ายๆก็มีเรื่องทะเลาะกันบ้างสุดท้ายผมก็ ตัดสินใจพอดีจังหวะที่แฟนผมคลอดลูกพอดีผมก็เลยบอกเขาว่าผมต้องกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วล่ะ นะฮะเพราะว่า ผมอยากจะอยู่ใกล้กับครอบครัว ผมก็ใช้เหตุผลนี้แล้วก็ ประมาณ1ปีพอดีผมก็ได้ ลาออกจากตรงนั้นนะแต่สิ่งที่ผมได้จากการ ไปทำร้านอาหารไทยตรงนั้นก็คือ1ผมได้เรียนรู้จากการสั่งซื้อของนะฮะ ได้เรียนรู้ในการ จัดจานจัดแต่ง อาหารด้วยตัวผมเอง ได้เรียนรู้ว่าจริงๆคนญี่ปุ่นกินรสชาติประมาณไหนนะครับ ถ้าเราทำไทยจ๋า 100% เนี่ย คนญี่ปุ่นเขาก็กินไม่ได้นะครับ ญี่ปุ่นจะไม่ชอบกินกระเทียมผมบอกเลยว่ากระเทียมเนี่ยเวลาตำส้มตำเนี่ยอย่าใส่กระเทียมเยอะนะฮะตำให้คนญี่ปุ่นเนี่ย ใส่นิดหน่อยพอให้มันพอเป็นกลิ่นนะฮะ ใส่เยอะเนี่ยมันฉุนคนญี่ปุ่นเขาจะเหม็นนะฮะแล้วก็ บางคนจะไม่กินน้ำปลาบางคนจะไม่กิน อะไรนะ ผักชีนะฮะอย่างอาหารที่ใส่ผักชีเนี่ยเราต้องถามเขาก่อนว่า คุณกินผักชีไหมคุณบางคนเขาจะเหม็นมากนะฮะเหม็นไม่กินเลยนะครับแต่น้ำปลาเนี่ยเรา ใส่อยู่แล้วแต่ว่า น้ำปลาถ้ามันผสมอยู่ในอาหารเนี่ยมันจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ การต้อนรับลูกค้า การได้ take care ลูกค้าอะไรในสิ่งที่ผมได้มา แล้วก็เรื่องของอะไรอีกเรื่องของ รสชาติอาหารอย่างเงี้ย นะรสชาติอาหารการต้อนรับ เราก็ได้เรียนรู้จากตรงนั้นมาได้ประสบการณ์ตรงมาซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่ มีมูลค่ามากสำหรับเราซึ่ง ถ้าเราไปทำงานที่ร้านใหญ่ๆที่มันมีพนักงานเยอะๆเราอาจจะไม่ได้สิ่งนั้น เราจะได้แค่หน้าที่ของเราคืออยู่ในครัวทำไปทำไปแล้วก็ใส่จานเสิร์ฟแต่นี่เราได้ออกมาสัมผัสข้างนอก เวลาลูกค้าที่เป็นขาประจำมา เขาก็จะเรียกเราออกไปนั่งคุยด้วยในช่วงที่มันไม่มีออเดอร์ไม่มีลูกค้าอะไรเงี้ย นะเรียกไปนั่งกินเบียร์ด้วยเรียกไปนั่งคุยด้วยอะไรเงี้ยเราก็ได้ รู้สึกได้สัมผัสถึงความเป็นญี่ปุ่น การ take care การดูแลการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราจะเก็บประสบการณ์ตรงนั้นมาจนถึงวันที่เราได้มาเปิดร้านอาหารเองณปัจจุบันเราก็ได้นำมาใช้นะครับ นะฮะนี่ก็คือ เรื่องราวของ ประสบการณ์ในการทำร้านอาหาร ทีนี้ ได้หลายคนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จ หลายๆคนอาจจะทำแล้วล้มเหลวก็มีนะ มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะตรงนี้ผมเองก็ไม่สามารถที่จะไปสรุปให้ได้นะฮะ หนึ่งละ คนที่อยู่ในเมืองใหญ่ก็ได้เปรียบอยู่แล้วในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับ อย่างผมนี่อยู่ในเมืองเล็กๆเนี่ยมันก็ต้อง ค่อยๆทำไปนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไป EP ต่อไปนะผมจะมาเล่าให้ฟังว่า ก่อนที่จะเปิดร้านอาหารไทยได้เนี่ย ความลำบากในการทำธุรกิจหรือการเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยโดย แค่เราอยากทำร้านอาหารเล็กๆเนี่ย มันยากง่ายขนาดไหนมันต้องทำยังไงบ้าง อันนี้ประสบการณ์ตรงเหมือนกันเพราะว่า ร้านผมที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ ผมดำเนินเรื่องเองหมดเลย ใช้เวลา พอสมควรเลยนะครับบางครั้งท้อจนรู้สึกว่า แม่งเรื่องยากมากเลยกูไม่ทำดีกว่าไหมอะไรประมาณนั้นเลยนะครับแต่ก็ผ่านมันมาได้ นะจดจำจนถึงทุกวันนี้ยังมีหลายๆเรื่องที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าใครที่จะสนับสนุนสินค้าก็สามารถติดต่อได้นะครับนี่คือ ครีม มณีนะฮะยี่ห้อมณีเป็นของพรรคพวกกันเองนะครับ เป็น ตัวนี้จะเป็น เซรุ่ม ใช้บำรุงผิวก่อนนอนนะฮะหลังจากที่เราล้างหน้าล้างเครื่องสำอางเสร็จก่อนนอนเราก็ทา แตะๆให้ทั่วหน้าแล้วก็ลูบไล้ให้ทั่วใบหน้าก่อนนอนนะครับ สำหรับ2กล่องเล็กๆนี้ก็จะมี ทาก่อนนอนด้วย1กล่องแล้วก็ ตอนเช้าก่อนออกจากบ้าน1กล่องนะฮะซึ่งในตัวตอนกลางวันนี้จะมีครีมกันแดดผสมอยู่ด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนใจครีม มณีนะฮะก็ลอง search ดู นะ MANEE มณีนะครับสินค้ามีจำหน่ายที่เมืองไทยนะครับลองหา เดี๋ยวผมจะ ต่อไปผมจะเอาลิงก์มาแปะไว้ให้ก็แล้วกันนะครับ ก็ฝากด้วยก็แล้วกันพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ